สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel คลิปนี้จะมาดูแลมะเขือเทศนะคะ ที่ปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ กระถางเล็กๆเองเนาะนะคะ สีน้ำตาลส้มๆอ่ะก็จะมาดูแลให้ดูว่าทำอย่างไรนะคะ ให้มะเขือเทศดกนะมีลูกออกมาแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ค่ะมะเขือเทศกำลังจะติดลูกแล้วก็ มีทั้งที่เป็นดอกนะคะ แล้วก็ติดลูกแล้ว นะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้นะคะเล็กก็มามัด นะปกติมันจะเลื้อยยาวมานี่นะคะ แต่พอดีว่าพอมะเขือเทศโตนะคะ ลูกใหญ่เนี่ยมันจะหนักมากเนาะเดี๋ยว กิ่งมันจะหักนะคะ ก็เลยเอาเชือกฟางมามัดไว้แบบนี้เนาะ ก็มัดไว้อย่างนี้นะคะ คือมะเขือเทศจะได้โดนแดดนะ ถ้าเราทิ้งลงไปไม่โดนแดดนะคะ มันก็จะไม่โตไม่แดงเนาะ นี่คือสิ่งที่เล็กทำบ่อยๆนะคะ เวลาปลูกมะเขือเทศอ่ะทีนี้เราจะมาตัดนะคะ ตัดใบที่อยู่ด้านล่างเนาะ ใบที่เหลืองๆด่างๆนะคะ ใบที่แก่แล้วตัดออกตัดแต่งนะคะ เพื่อลดการส่งอาหารไปเลี้ยงนะคะ ทำแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเจอพริกนะคะ นี่อันนี้เล็กเพิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงลงไปนะคะ นี่คือปุ๋ยขี้วัวนะ ตัดออกก่อนนะคะ พริกก็ตัดยอดออก พริกเพาะจากเมล็ดเพาะเองนะคะ จะเอามาไว้ใส่มะเขือเทศในกระถางเดียวกันนะนี่นะคะ เหลืองๆแก่ๆตัดออกเลย ลดการส่งอาหารไปเลี้ยงนะคะนี่มันจะแตกยอดใหม่มาตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย พอมียอดออกมาใหม่นะ ก็อาจจะติดดอกและให้ลูกอีกนะเนี่ยค่ะ ตัดออกให้โปร่งๆ ดูดีๆนะคะ โอเคนี่ค่ะ นี่ มาดูทางนี้มีอยู่ประมาณ4กระถางนะคะ แต่ว่าในนี้เป็นเข่งเนาะตรงนี้เข่งก็มีนี่ค่ะ ติดลูกแล้ว นี่ ติดลูกติดดอกนะคะ ไม่มีร่วงนะคะ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยดีเนี่ย จริงๆมันสวยกว่านี้อีกนะมันหักนะคะเล็กย้ายมา แบบกิ่งใหญ่มากเลยหักไปแล้วนะคะ จริงๆมันจะแดงแล้วล่ะ ตัดไหม นี่ มะเขือเทศเริ่มที่จะแดงแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือเก็บได้แล้วเนาะเนี่ยค่ะมันหนักเนาะมันก็จะเอ็นลงมาอย่างนี้นะคะ ขั้นแรกให้เราตัด กิ่งออกก่อนเนาะ นี่ ค่ะหลายคนถามมานะว่าปลูกมะเขือเทศแล้วพอมันมีดอกนะคะ มันร่วงเนาะแสดงว่าคือปุ๋ยไม่เพียงพอนะคะ ปุ๋ยก็คือเป็นอาหารของมะเขือเทศนั่นเองเนาะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะหน้าแล้งนะอ้าวโดนแล้ว <laughs> โดนตัดไปแล้วนี่ค่ะ นี่ ไม่เป็นไรเนาะ โดยเฉพาะหน้าแล้งนะคะ คือมันมีลมนะดินมันจะแห้งไวนะคะ เห็นไหมเล็กรดน้ำลงเนี่ยค่ะ ให้ชุ่มนะคะ มาดูทางนี้เลย เดี๋ยวมาตักปุ๋ยไปใช้เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งมันเบอรี่เนาะ วันนี้จะ ใส่แค่นี้นะคะ อันนี้คือน้ำหมักชีวภาพเนาะ เนี่ยค่ะ ดีมาก ให้หมักไว้เลย เราจะเอามาใส่ในบัวนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยมะเขือเทศกำลังติดลูกแล้วก็ออกดอกเนี่ยเล็กใส่ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะคะที่ป้องกันตัวนี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงป้องกันแมลงได้จริง ป้องกันเพลี้ยได้จริงนะคะ ใช้ดีจริงๆในพริกในมะเขือนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลดลงไปเลยนะ มันจะป้องกันพวก แมลงวันทองนะคะ มาไข่ใส่ลูกมะเขือเทศของเรานะ พอลูกโตแดงนะ ถ้ามันมาไข่ไว้นะคะ แล้วหนอนมันก็จะชอนไชหนอนมันก็จะโตนะ เนี่ยมันจะเป็นรูนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลดไว้ก่อน ใช้ดีจริงๆค่ะ มันเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะคะ พิสูจน์แล้วนะ ใส่พริก พริกก็แดงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไว้เยอะๆนะคะ นี่สีสวยมากเนาะ ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะเกินไปนะคะ พืชก็เหลือง ใส่น้อยเกินไปก็ไม่เป็นยาเนาะ คน คนนะคะ นี่ จากนั้นก็ให้รดลงไปเลย รดบำรุงนะคะ นี่รดแบบนี้เลยนะ ให้โดนนะคะ โดนดอกของมะเขือเทศ โดนลูกของมะเขือเทศ เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ป้องกัน จริงๆ ตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยด้วยซ้ำนะคะ ปลูกใส่กระถาง ไว้ไม่คิดว่าจะโต ไม่คิดว่าจะได้กิน <laughs> นี่ค่ะ บำรุงแบบนี้เลยเนาะ ง่ายๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะ นี่ค่ะ มีลูกออกมาให้เรากินเป็นรุ่นๆเลยเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ สวยเนาะ เนี่ย ปลอดสาร 100% เลยค่ะ ไม่มีการฉีดยาไล่แมลงที่เป็นเคมีนะคะ หรือปุ๋ยทางวิทยาศาสตร์เลยเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัดใบออก ทิ้งไว้ให้เป็นปุ๋ยนะคะ บางคนเสียดาย มองว่าใบมันสวยอยู่เลยเนาะ ตัดออกทำไมนะคะ ตัดออกเลยนะคะ เพื่อลดการส่งอาหาร ไปเลี้ยงเนาะ ให้มาเลี้ยงที่ดอกนะคะ แล้วก็ลูกของมะเขือเทศแบบนี้เลยเนาะ วันนี้มาแชร์นะคะ วิธีการดูแลและบำรุงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 17 วันอาทิตย์นะคะ จริงๆ ตอนนี้มันเป็นช่วงเกือบบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ ก็คือมันจะเฉาๆนิดนึงนะคะ แต่วันนี้แดดไม่แรงเนาะ เล็กก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายคลิปนะ แชร์วิธีการที่เล็กบำรุงปลูกมะเขือเทศแล้วได้กินนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อยากมาชวนปลูกมะเขือเทศไว้กินเองได้ง่ายๆจ้า สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกได้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ